ผมขอเรียก Shark Buzzsaw ออกมาครับ ด้วยคู่ค้าธุรกิจของผมนะครับผมจะสร้าง connection ครับ เรียก shark ตัวอื่นๆออกมา
อันนี้คุณมีช้างนะวะ
ใช่ครับ ผมมี Lantern Shark ครับ แล้วก็แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุน
クリクリ。
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Shark Tank ผมชาร์กโอครับ รายการที่จะพาทุกคนมาเปิดโลกของธุรกิจนะครับ ก็หลังจากที่เราไปทำ deck แมลงสาบมาซึ่งคนดูไม่มีเลยนะฝากไปดูด้วยครับคลิปเดิม ช่วยทำให้มันวิวแตะ100หน่อย <laughs> โอ้ชีวิตก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างที่ช่องเราหายไปนะครับ ก็เลยรู้สึกจะวิวจะไม่ขึ้น <laughs> สักเท่าไหร่ สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะพาท่านผู้เจริญมาพบกับ deck ชาร์คบาเรียนที่ผสมกับรองโกมิเนต มิเนตหรือมิเนียนวะ นะครับ ก็จะเป็นยังไงเราไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง เรามาดูกันในส่วนของ main deck กันก่อนเลยนะครับ ว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง Beautiful Princess เมื่อการ์ดนี้ normal หรือ special ออกมา สามารถ banish การ์ดนี้เพื่อ special มอนเผ่า มัจฉานะครับ ที่มีเลเวลต่ำกว่า 4 จาก deck ลงมาได้แม็กซีใส่มา1ใบอูราระใส่มา3ใบ XYC เรโมราเอฟเฟกก็คือสามารถ special ออกมาได้ โดยการถอดวัตถุดิบ Xyz 2ใบ จากมอนที่เราควบคุมเมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้ เราสามารถ special มอนเผ่ามัจฉา2ตัวจากสุสานได้ และก็ การ์ดนั้นไม่สามารถทำเป็นวัตถุดิบ Xyz ได้นอกจาก Xyz เผ่าธาตุน้ำเอ้ยไม่ใช่เผ่าดีอ่ะ Xyz ธาตุน้ำ Double Fin Shark เอฟเฟกก็คือเมื่อการ์ดนี้ normal อัญเชิญแบบพิเศษมอนเลเวล3หรือ 4 เผ่ามัจฉาจากสุสาน Silent Angler เมื่อมีมอนธาตุน้ำในสนาม เราสามารถ special การ์ดนี้จากมือได้ แต่ เราจะอัญเชิญมอนพิเศษจากมือไม่ได้จนจบ turn นี้ ซึ่ง แนะนำให้ลงเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าจะ special จากมือ ต่อไป Lantern Shark ใส่มา3ใบเอฟเฟกก็คือ เราสามารถอัญเชิญพิเศษ monster จากมือได้ หลังจากที่อัญเชิญการ์ดใบนี้แบบปกติหรือแบบพิเศษ และก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ ถ้าเราจะทำ Xyz ด้วยการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดนี้สามารถแทนวัตถุดิบ Xyz ที่เป็น rank 3 4 หรือ 5 ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ Buzzsaw Shark ก็สามารถใช้แทน Xyz ที่เป็นเวล 3 4 5 ได้ แล้วก็จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือสามารถ special มอนเผ่ามัจฉาจาก deck ได้ Lifeless Leaf Fish เอฟเฟกก็คือถ้าการ์ดนี้อัญเชิญออกมา เราสามารถโม่การ์ดเผ่ามัจฉาจาก deck ลงสุสานได้ แล้วก็ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเราสามารถ banish การ์ดนี้จากสุสานแล้วก็เลือกมอนเผ่ามัจฉานะครับจากสุสานเอากลับเข้า deck แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ Astraltopia อันนี้ไม่มีอะไรมากครับเราเอามา search เวทมนต์ field ที่เป็นพระเอกของเราใน deck นี้นะครับ เป็น key สำคัญเลย ในการที่จะขึ้นไอ้เจ้า ในการที่จะเอาไอ้ ลองโกมิเนตนะครับในการที่เราจะเอาลองโกมิเนตมายัดไส้แล้วก็จะเป็นCrystal Shark นะครับเอฟเฟกใช้ได้จากมือหรือสุสานเลย ถ้ามีมอนธาตุน้ำในสนาม เราสามารถลดพลังการ์ดนั้นครึ่งหนึ่งแล้วก็ special การ์ดนี้ออกมาได้ ต่อไป Moray of Greed ไหละโมกที่เป็น ปลาไหลนะครับ เอามอนธาตุน้ำของเรา 2 ใบกลับเข้า deck แล้วก็จั่วการ์ด3ใบ Dark Ruler No More อันนี้เอาไว้ในกรณีที่เริ่มทีหลังนะครับ เรา แบบว่าในกรณีที่บอร์ดอีกฝ่ายเขาหนาเหลือเกิน เราก็สามารถใช้การ์ดนี้ไป negate ได้ White Mirror special มอนเผ่ามัจฉาจากสุสาน แล้วก็เอา มอนหนึ่งใบที่มีชื่อเหมือนกันใน deck เอาขึ้นมือ Sexofield เอฟเฟกก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากให้โฟกัสในส่วนของการเอามอนNumber มายัดไส้ให้กับมอน Xyz ของเรานะครับ ก็มีแค่นี้ Call by the Grave เอฟเฟกก็รู้ๆกันอยู่ ใส่มา 2 ใบครับของสามัญประจำบ้านเอาไว้ขัดไอ้พวกอุระระเอามาขัดพวกแม็กซี การที่ เราลำหาแม็กซีเป็นอะไรที่ ซุ่มเสี่ยงเหี้ยๆเลยนะครับ ก็ควรที่จะป้องกันด้วย Call by the Grave นะจ๊ะ Cross out Designator ประกาศการ์ดหนึ่งชื่อใน main deck เพื่อที่จะ negate effect การ์ดนั้นตลอด turn Evenly Match บังคับอีกฝ่าย move การ์ดในสนามตัวเองให้เหลือเท่ากับการ์ดในสนามเรา อันนี้จะได้ใช้บ่อยในช่วงของการเริ่มทีหลังนะครับ เวลาที่เราเริ่มทีหลังก็จะได้ใช้บ่อยนิดนึง Infinite Impermanent Effect ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ negate effect มอนแล้วก็ negate การ์ดที่อยู่ในคอลัมน์นะครับที่เป็นเวทมนต์กับดัก Gozen Match บังคับให้มีอยู่เผ่าเดียวในสนาม ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Extra Deck นะครับ Number F0 Utopic Future อันนี้เอา Mon Xyz 2 ตัวที่ไม่ใช่ Number เอามาทำการ์ดนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาการ์ดนี้ ไปขึ้นเป็น Number F0 Utopic Drago Future Effect ก็จะมี Effect Negate มอนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ควบคุมมอนตัวนั้นถ้ามันอยู่ในสนาม ต่อไปฮะ Totally Awesome อันนี้เอามา negate อะไรก็ได้ negate เวท negate กับดัก หรือ negate effect monster หลังจากที่เรา negate ไปแล้วนะครับ เราสามารถเอาการ์ดใบนั้นมาเซตในสนามเราได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง monster เวทกับดัก ค่อนข้างที่จะ สนจีนต่อไปครับบาฮามุดชาร์กเอฟเฟกก็ สรุปง่ายๆก็คือมึงถอดวัตถุดิบ Xyz หนึ่งใบแล้วก็อัญเชิญ Totally Awesome ออกมาพิเศษได้เลย ต่อไปครับ Number 101 Silent Honor Art นะครับเอฟเฟกก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันเอฟเฟกที่ 1 คือถอดวัตถุดิบ Xyz 2ใบ เลือกมอนที่ special อยู่ในสนามอีกฝ่ายที่อยู่ในสภาพตั้งโจมตี เอาการ์ดใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบให้กับการ์ดนี้ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือ แต่ละครั้งถ้าการ์ดนี้จะถูกทำลายจาก Battle หรือจากการ์ดเอฟเฟกถอดวัตถุดิบ Xyz การ์ดนี้1ใบแทนได้ แล้วก็ Number 86 Heroic Champion Rongominate ไอ้เหี้ยนี่คือเวลาที่เราเจอ deck ส้นตีนนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่สิ้นหวังมากๆ เอฟเฟกค่อนข้างที่จะส้นตีนชิบหายเลย เอฟเฟกก็จะมีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน ตามจำนวนไส้ของ พี่ลองโกมิเนตเลย นะครับเอฟเฟกก็จะมี ถ้ามี 1 ใบไม่สามารถถูกทำลายจาก battle ได้ ถ้ามี 2 ใบเพิ่มพลัง 1,500นะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน 1,500ถ้ามี 3 ใบไม่รับผลของการ์ดใบอื่นเลย ถ้ามี 4 ใบ อีกฝ่ายไม่สามารถ normal แล้วก็ไม่สามารถ special มอนได้ ถ้ามี 5 ใบ turn ละครั้งทำลายการ์ดทั้งหมดในสนามอีกฝ่าย ต่อไปครับ number 41 บากุสกาลูกพ่อเอฟเฟกก็จะ มีอยู่ ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่เอฟเฟก Attack Position เราโฟกัสตรงที่ Defense นะครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในสภาพป้องกัน เราจะเปลี่ยนมอนทั้งสนามนะครับ ให้เป็นสภาพป้องกัน แล้วหลังจากนั้นมอนที่ถูกเปลี่ยนเป็นสภาพป้องกัน จะถูกทำให้เอฟเฟกไร้ผล แล้วก็ number 4 Stealth Kraken Effect คือ มอนทั้งหมดใน field นะครับ จะกลายเป็นมอนธาตุน้ำ อันนี้เอามาเล่นคู่กับโกเซนแมทเอามาเล่นคู่กับโกเซนแมทเดี๋ยวค่อยดู combo นะครับ ถ้าเราได้เล่นนะ แล้วเอฟเฟกที่ 2 คือ Quick Effect ครับทำลายมอนธาตุน้ำในสนามอีกฝ่ายได้ แล้วก็ทำ damage ให้อีกฝ่ายตามครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีการ์ดนั้น แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายถ้าการ์ดใบนี้ตายห่าไป เราสามารถเอาStealth Kraken spawn มาลงสนามได้ 2 ตัว ก็คือ การ์ดนี้ เอฟเฟกของการ์ดนี้ก็จะมีเอฟเฟกของการทำลาย monster ธาตุน้ำในสนามได้ 1 ตัว แล้วก็มีเอฟเฟก ถ้าการ์ดนี้ตายห่าไป เราก็จะเอา Stealth Kraken ที่เป็น number กลับมาในสนามได้อีก ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้ามันยังไม่สะใจพอนะครับ ถ้าเรามี Stealth Kraken spawn แล้วยังไม่พอใจนะครับ เราสามารถเอาไอ้สองตัวนี้ ไปขึ้นเป็นF0 แล้วก็ขึ้นเป็นไอ้นี้ได้ นะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปแล้วก็จะเป็นในส่วนของChaos Exceed แล้วก็ Nash Knight นะครับว่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของChaos Exceed เนาะ แล้วก็มี Nash Knight แล้วก็มี Chaos Exceed Nash Knight มาเราจะไปทีละตัวแล้วกัน อันดับแรกครับ นี่คือตัวเวล 5 Nash Knight สำหรับ Nash Knight นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกอยู่ 2 อย่าง เอฟเฟกที่ 1 คือไม่ตายจาก Battle ถ้ามี Number Monster ในสนาม แล้วก็ในช่วงของ Main Phase เราสามารถถอดวัตถุดิบ 2 ใบเพื่อที่จะดูดมอน 1 ใบในสนามมาเป็นไส้ให้กับการ์ดนี้ได้ ต่อไปครับกับ Chaos Exceed Nash Knight Effect ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกที่ 1 คือการที่จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดแล้วก็เอฟเฟกที่ 2 คือ สามารถถอดวัตถุดิบ Exceed 1 ใบ special Exceed จาก deck นะครับที่มี number 101 ถึง 107 ได้ แล้วก็เลือกมา 101 ถึง 107 นะครับ เอาใบไหนก็ได้ เราจะเอามาขึ้นเป็นไอ้เจ้าSilent Honor นะครับ วิธีการอัญเชิญไอ้เจ้า Nash Knight นี้นะครับ เราสามารถขึ้นได้เลย โดยใช้แค่ Nash Knight ในสนาม Number 401 Silent Honor Dark Effect ก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนที่ถูก special ออกมาในสนามอีกฝ่าย เอาการ์ดนั้นมาเป็นไส้ให้กับการ์ดนี้ได้ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายและถูกส่งลงสุสานในขณะที่มี วัตถุดิบ Exceed เราสามารถ special การ์ดนี้ออกมาจากสุสานได้ แล้วก็เพิ่ม life point เท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนี้ ถ้ามี Number 101 Silent Honor Arc ในสุสานนะครับ เพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ ถ้าการ์ดนี้ special ออกมาด้วยวิธีนี้ การ์ดนี้จะไม่สามารถตีได้ใน turn นี้ ต่อไป ก็จะเป็น ไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงนะ Chaos Exceed หรือเปล่าก็ไม่รู้CXYC Barian Hope ไอ้ Barian Hope เนี่ย นะครับ เราสามารถขึ้นเฮียแกได้เลย โดยการใช้ มอนที่มีชื่อว่า number 401 ถึง 107 นะครับ เราสามารถขึ้นเป็นไอตัวนี้ได้เลย ซึ่งเอฟเฟกของการนี้ก็จะมี อยู่ 2 อย่างด้วยกัน เอฟเฟกที่ 1 คือการนี้จะเพิ่มพลัง 1,000 ต่อวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่ในตัวของมัน เอฟเฟกที่ 2 ก็คือการก๊อปชื่อแล้วก็ก๊อปเอฟเฟกนะครับ โดยการเลือกมอน number ในสุสานของเรา แล้วก็จะเอามา ก๊อป number 86 Heroic Champion รองโกมิเนต นะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Barian Hope แล้วก็ ใบสุดท้ายครับกับ Divine Arsenal นี่เป็นของสามัญประจำบ้านสาย Exceed ไปแล้วมั้ง เพราะว่า มันโคตรที่จะแจ่มแมวนะครับ ก็เอามาล้างสนาม ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ test deck แบบเบิ่มเบิ่มคือลือนะครับ เล่นใน rank 5 ตาติดนะครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ ไป let's go.
โอเค มาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ เกมนี้มือค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันดับแรกเราต้องล่อน้องโอราระออกไปก่อน ด้วยการใช้Moray of Greed ครับ เอากลับเข้า deck 2ใบแล้วก็จั่ว3อันนี้ไม่มีนะครับเขาไม่ขัดเรา แล้วก็อัญเชิญครับ Beautiful Princess Effect ทำงานครับ special มอนบัสซอชาร์กจาก deck แล้วก็เอามานอนยิ้มครับเพื่อเป็นการ play around วัด แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงมันจะขัดเราได้ เราก็ยังมีหนทางที่จะรำต่อ โอเค special มาครับ Lantern Shark เพื่อเป็นการ play around การ์ดอีกฝ่ายนะครับ ผมจะเอามาทำบาฮามดชาร์กแล้วก็เรียก Totally Awesome ไหนวะ โอเค บาฮามุดชาร์ก แล้วก็ถอดวัตถุดิบเอ็กซีดหนึ่งใบ รอดูครับว่าเขาจะขัดหรือเปล่า โอเค กูไม่เอา negate ก็ได้ <laughs> กูไม่เอา negate ก็ได้ อ่ะ ขอขึ้นลูกพี่ลองโก ก็พอ ไหนๆก็มือดีขนาดนี้แล้วนะครับ ใช้งานครับ White Mirror เพื่อที่จะเอา Lantern Shark ออกมา แล้วก็เอฟเฟกของ White Mirror ครับ search Lantern Shark จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วยังมีเอฟเฟกนะครับของ Lantern Shark ครับเมื่อ special ออกมา แล้วก็จะเอา มอนหนึ่งตัวในมือครับมาลงสนามได้ที่ไม่ใช่ Lantern Shark โอเค ตามด้วยครับ Astraltopia อันนี้เอฟเฟกคือ search Sexo Field นะครับ โดยการส่งการ์ดหนึ่งใบลงสุสาน อันนี้ผมเลือกที่จะทิ้ง Astraltopia แล้วกัน แล้วก็แปะครับ Sexo Field เพื่อที่จะรอยัดไส้ลูกพี่ลองโก อัญเชิญ Exceed Nash Knight ด้วยมอนแรงโอเค อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเกมที่หนึ่งเรามาอยู่กันในเกมที่ 2 แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือเราได้เริ่มก่อนแล้วก็มี Sexo Field นับว่าเป็นมือที่ ดี สุดๆ ไปเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นด้วยการอัญเชิญ Lantern Shark ครับ เอฟเฟกของ Lantern Shark special Buzzsaw Shark ครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Buzzsaw Shark special Lifeless Reeffish นะครับ อันดับแรกครับ เราจะทำการ Play Around ในส่วนของ น้อง hand trap ต่างๆ นานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิบิรุ The Primal มีอีกเดี๋ยวก่อนนะ กูอัญเชิญไปกี่ตัวแล้ววะ <laughs> กูอัญเชิญไปกี่ตัวแล้ววะ1 2 3 4ไม่ได้บอกว่ามัน play around ไม่ได้ มัน play around ไม่ได้ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ อัญเชิญ Totally Awesome นะครับ เพราะว่าระหว่างทางนี้ถ้าเราโดนขัดในช่วงของการอัญเชิญ Chaos Exit Number 401 นะครับ มันจะเป็นอะไรที่อันตรายพอสมควรนะครับ เพราะว่า combo นี้ถ้าโดนขัดเราก็จะเล่นไม่ได้ เรามี negate หนึ่ง negate แล้วนะครับ ตามด้วยการแปะ Sexo Field อัญเชิญ Nash Knight ครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Sexo Field จะทำงาน เราจะยัดไส้ ลูกพี่ลองโกมิเนตเข้าไปในตัวมัน แล้วก็อัญเชิญ Chaos Exit Nash Knight ครับ เอฟเฟกของ Nash Knight ทำงานครับ อัญเชิญพิเศษ Number 401 Silent Honor แล้วก็ตามด้วยการขึ้นเป็น Barian Hope ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Barian Hope ก๊อปเทคของ Long Gominate ทีนี้ก็จบ turn ครับอีกฝ่าย ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ทำได้แค่ set monster ก็กดยอมกันไป มาต่อกันในเกมที่ 3 นะจ๊ะ อันนี้ก็ได้เริ่มก่อนอีกแล้ว <laughs> ตองสามครับ ตองสาม อีกฝ่ายเขาได้ทำการใช้แม็กซี่ครับ แน่นอนครับ คนอย่างเราเจอแม็กซี่ มีนะครับที่เราจะพลาดสิ่งสนุกต่อไปนี้ เราได้ทำการแปะเซ็กโซฟิลครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของบัตโซชาร์กสเปรย์มอนจาก deck แบบพิเศษครับ แล้วก็เอามาขึ้นเหมือนเดิมครับ combo เดิมเลย deck นี้ก็ combo การใช้ บาเลียนโฮปก็จะขึ้นง่ายนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นจริงๆ เราก็ยังสามารถที่จะไปทำเป็นไปอื่นได้นะครับ ถ้ามีโกเซนเมดเราก็ทำไอ้เจ้าสเตลคราเคนมาลงสนามก็ได้นะครับผม จังหวะนี้ครับโดนฮาร์ปี้เฟเดอร์ดัสเตอร์ครับ แล้วก็เซตการ์ดทั้งหลายแหล่ครับ อันนี้คือจุดอ่อนของ deck เรานะ <laughs> อีกฝ่ายได้ทำการ Super Poly ครับ จับมอนเราแดกครับทำฟิวชั่น เป็นมิราเจดเบลดดราก้อน แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ
โทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยค่ะอีเหี้ยเดี๋ยวกูบล็อกซะเลยเย็ดแม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ว่าไงอีเหี้ยมีอะไร
อะไรวะ ว่าไงเหี้ยไม่ไร
แม่โทรทำไมวะ
คุยกูอัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง
เอา
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กูอัด replay แป๊บหนึ่งโอเคได้เดี๋ยวโทรมาใหม่ มีแขกครับมีแขกต่อครับต่อ หลังจากนั้นครับ <laughs> หลังจากที่ลูกพี่บาเลียนโฮปเราแตกไปนะเมื่อกี้ <laughs> เราได้ทำการโมเรออฟกีครับอีกฝ่ายได้ไม่รอช้าครับจังหวะนี้ครับเปิด Ash Blossom Joyous and Spring เวรจริงๆแล้วก็คงต้องผ่าน turn แค่นี้นะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วครับไอเบดมันรอยิงเราอยู่ นี่คือ กรณีตัวอย่างของ บุคคลที่ ลำผาแม็กจี <laughs> กูเอาแค่ไอ้นั่นมาตั้งบอร์ดก็ได้แล้วปะเอาแค่บากุสก้ามาตั้งบอร์ดก็ได้แล้วปะ เรามาอยู่กันในเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับเราได้เริ่มทีหลัง ซึ่งการที่เราเริ่มทีหลังแล้วมี Dark Ruler No More นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนี่เราก็รอเข้าหลังครับเจอกับ deck ซอสสูจบบอร์ดที่บาโลเน่เดฟเลอร์กับชินเจ้า หรือเปล่า โอเคชินเจียวนะครับแล้วทางเราได้ทำการเปิดไปครับกับ Dark Ruler No More ครับตามด้วยการใช้งาน Beautiful Princess แล้วก็ทิ้งน้องเอสไปเหตุผลที่ไม่ใช้พี่หน้าหล่อของเรานะครับกับ Cross Out เพราะว่า เรา ต้องการ Play Around การ์ดใบอื่นนะครับนี่เป็นความ genius ของ พ่อโอล้วนๆเลยนะครับเนี่ย เพื่อที่จะเชิญ บัตซอชาร์คครับ เอฟเฟกต์บัตซอชาร์คทำงานครับแล้วอีกฝ่ายเปิดครับ chain 2เป็น Infinite Impermanent เราได้ทำการ chain สวนอีกรอบหนึ่งครับกับ Cross Out Designator จังหวะนี้ครับ Banish การ์ดจาก deck หนึ่งใบครับที่เป็นชื่อเดียวกันกับการ์ดอีกฝ่ายนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ ผมได้ทำการขึ้นเป็นNash Knight ครับเราใช้เอฟเฟกต์ของ Nash Knight ครับถอด2เพื่อที่จะดูดมอนอีกฝ่ายเข้าเป็นวัตถุดิบ Exceed แล้วก็ ยังมีอีกครับ Up Rank Magic ครับเป็น Chaos Exceed Nash Knight ตามด้วยการถอดวัตถุดิบ Exceed 1ใบครับ ขึ้นเป็น ลูกพี่ Number 401 Silent Honor Dark แล้วก็ดูดมอนอีกฝ่ายมาครับแล้วก็ขึ้นเป็น บาเลียนโฮป สุดหล่อสุดเท่แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ของลองโกให้ดูดแล้วไม่รู้ว่ากูเอามาทำไม แต่ตอนนี้เพื่อไส้ที่เยอะของเรานะครับขึ้นเป็น DY Arsenal Double A สุด แล้วก็จบ turn เป็นซุดที่มาพร้อมกับไส้6นะครับเราสามารถเคลียร์สนามได้3รอบ แล้วก็แปะเซ็กซัลฟิลไปครับอีกฝ่ายคือ ถ้าไม่กดยอมแพ้นี่ก็ฮะ ก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะฮะเกมที่5นะครับ อันนี้คือเราได้เริ่มก่อนอีกแล้วแล้วก็มีมอนต่างๆนานา เงื่อนไขของเราก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้ทำ บาเลียนโฮปนะครับ เปิดมาครับ ด้วยบัตซอชาร์ครับแล้วก็สเปรย์มอนครับ step เดิมแล้วก็ตามด้วยแอสทรัลโทเปียครับเพื่อที่จะทิ้งการ์ดในมือลงสุสานหนึ่งใบ แล้วก็เอาเซ็กซัลฟิลขึ้นมือ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าการอัญเชิญ Exceed ครั้งแรกมันจะทำให้ เรายัดไส้ไม่ได้ครับการ up rank ก็ทำให้เรายัดเป็นลูกพี่ลองโกมิเนตได้เหมือนกัน แล้วตามด้วยครับถอดวัตถุดิบ Exceed เป็นลองโกมิเนต แล้วก็ขึ้นเป็น Silent Honor Dark แล้วก็ตามด้วยครับขึ้นเป็นบาเลียนโฮป step เดิมเลย แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ครับจบ turn อันนี้เป็น deck เพื่อนไม่ครบนะครับอย่าเอาไปเล่น <laughs> อย่าเล่นกับเพื่อนนะเว้ย The Glass Look Greener อีกฝ่ายครับสั่งใช้งานไดย่าครับ โอ้ย่าที่บ้านรกเหลือเกินพี่ได้ทำการดึง ใจแอนขึ้นมือ แล้วก็ใช้ Forbidden Droplet ครับแต่ว่า ลูกพี่ บาเลียนโฮปของเราไม่รับผลครับแล้วอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้ไป จบกันไปแล้วครับกับเกมที่ 5 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck ชาร์คบาเรียนของเรา สุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับใครที่รู้สึกว่าดู duel ยังไม่เต็มอิ่มนะครับเราสามารถไปดูที่โปรเจกต์ replay เลยนะครับในช่องของเรานั่นเองในช่อง Kuribong Channel นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำ deck อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะมาจัด deck แล้วก็เปิด replay ให้ดูนะครับส่วนมาก คอนเทนต์ในช่องเราก็จะมี replay มาก่อนนะครับแล้วค่อย deck list ค่อยตามมาทีหลังนะครับแบบอธิบายรายละเอียดเอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck ของไม่ใช่ deck ไอ้เหี้ยสำหรับประมาณนี้สำหรับช่องของเรานะครับก็สำหรับวันนี้ผมพ่อโอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชาร์คบาเรียนสไตล์เพื่อนไม่ครบ4 เต็ม 5
ทีนี้ผมต้องขายของละ
อะไรวะ
ช้างแทงไง
ตึงตึงตึงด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 ึงตึงสวัสดีครับผมชาร์กโอ เฮ้ยมึงดูด้วยเหรอ
ดู
เออดีดีเฮ้ยมันหนุกดีเลยคุณมานำเสนออะไรผมครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอ เด็ก อโรมีด
ผมจะให้คุณสเปรย์มอนได้ครับแต่ผมขอจั่ว100%ต่อหนึ่งตัวครับมึงจะหมอบแล้วจบ turn เลยเหรอ
ใช่เป็นการมองมาจุดเกิด
อ้าว ไอ้เหี้ยแม็กซีกูปาฟรียัดเข้ เวรจริงๆ โอ้ my god so absorption โอ้คุณนี่
จบไปเลยครับ
น่าเลือดเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดวิญญา
เนี่ยครับผมรอแล้วครับตอนนี้ผมรอเลย
ณชาวบ้านเดี๋ยวช่องผมขอเรียกชาร์กบัตโซออกมาครับด้วยคู่ขาธุรกิจของผมนะครับผมจะ สร้าง connection ครับเรียก shark ตัวอื่นๆออกมา
ตอนนี้คุณมีช้างแล้วป่ะ
ใช่ครับผมมี Lantern Shark ครับแล้วก็แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุน เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแมงกะพรุนเนี่ยอะไร อ่ะ ผมขอเรียก shark บาฮมุด
A few moments later.
มันไม่ดีนะพ่อเอ๋ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
คือ
สีเขียวแทงกูหมดไม่ดีนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
จบ turn น้ำหน้าอย่างคุณนะครับ ไม่ต้องถึงมือลูกพี่ลองโก้ ก็ได้
โอ้อะไรเนี่ย
เศร้าอ่ะมึงยังไม่เคยเจอลองโก เอาไหมป้าป๋าจะต่อให้นายประมาณ3 turn
นี่เธอโอ้ย3 turn พอดีเลยได้ได้ได้
คุณ จะรับดีลไหมครับ
รับดิวครับ
โอเคครับจัดไป <laughs> กูต้องเอาซาว Shark Tank มา ตึงตึงตึงหรือสักพักไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์รายการ Shark Tank
โดนชาร์จภาษี
เออแล้วคลิปกูก็จะบิน
อ๋อโอเคเธอท้ายใช่ไหม
เออ ใช่
ต่ออีกที
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงคิดว่ากูบอมได้แค่มอนเหรอวะแตกไม่ได้อย่างเหี้ย ไปเลย เรียบร้อย
โอ้โห นี่มันติ๊กที่อะไรเนี่ย